สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้หมอน้ำจะมาพูดใน topic ที่เป็น topic ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือเส้นทางสู่การเป็นหมอดูนะคะ โดยเฉพาะเน้นไปที่สายอ่านไพ่เนี่ยว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงเนาะวันนี้เป็น อี พี ที่สอง อี พี ที่แล้วเนี่ยหมอน้ำพูดไว้ว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยคือเราต้องเอ่อไปเปิดช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube TikTok นะคะ ไอ จี นะคะ Facebook Reel เอ่อ Facebook Fanpage นะคะ หรือเอ่อ Twitter หรือช่องทางทางสื่อโซเชียลใดๆที่เราต้องการจะนำเสนอตัวเราผลงานของเราต่อสาธารณชนเนาะแล้วก็หมอน้ำก็บอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยคำเอ่อก็ขอแนะว่าให้เป็นชื่อเดียวกันในทุกช่องทางเพื่อที่เอ่อคนที่ติดตามเราในอนาคตเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องแบบต้องไปจำหลายชื่อนะคะ ให้มันเป็นแบบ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 ตัวเราเลย หรือว่าชื่อที่ชื่อเนี้ยก็คือทุกสื่อทุกสื่อโซเชียลเลยนะคะ โอเค ทีนี้ครั้งที่แล้วให้ไปเปิดช่องทางไว้ใช่ไหมคะเอ่อครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้ก็จะมานำเสนอขั้นตอนต่อมาก็คือ เมื่อเราเปิดช่องทางไว้แล้วว่าเราจะมีช่องทางไหน ทีนี้เราก็เริ่มต้นนำเสนอคอนเทนต์ใช่ไหมครั้งที่แล้วบอกนำเสนอคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือแบบต้องเป็น topic ที่เอ่อเราจะต้องแบบตอบคำถามตาม topic เนื้อหาเนี่ยจะต้องตรงตาม topic นั่นคือข้อสรุปของคลิปที่แล้ว ทีนี้คลิปนี้หมอน้ำก็จะมาพูดถึงเรื่อง บางคนก็บอกว่าเอ่อถ้าในส่วนของการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยเอ่อที่ใช้ในการจัดทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือใช้กล้อง ในตอนที่หมอน้ำเริ่มต้นทำช่อง YouTube เนาะช่องเก่าเนี่ย Nam Banthita เนี่ยก็หมอน้ำก็ใช้กล้องมือถือที่หมอน้ำใช้อยู่ขณะนั้นนะคะคือใช้มือถือเครื่องเครื่องนั้นรู้สึกจะเป็นซัมซุงอะไรสักอย่าง <laughs> เออแล้วก็ใช้เครื่องนั้นเลยนะคะ แล้วก็เอ่อใช้เครื่องนั้นอัดไม่ได้ซื้อกล้องซื้ออะไรใหม่ยังไม่ต้องไปลงทุนเอามือถือของเราเนี่ยแหละค่ะอัดนะคะ แล้วก็เอ่อจำเป็นที่จะต้องมีขาตั้งกล้อง ทีนี้เราก็ต้องตกลงกับตัวเองว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอเนี่ยเอ่อจะใช้ขาตั้งกล้องที่มันเห็นหน้าตัวเอง หรือว่าใช้ขาตั้งกล้องที่มันแบบเห็นนะคะเอ่อหน้าไพ่นะคะ หรือว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีกล้องใช่ไหมคะแนะนำให้ใช้กล้องมือถือยังไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะเพราะว่ามันไม่ควรที่จะไปลงทุนในตอนแรกเริ่มสองขาตั้งกล้องที่มันเหมาะสมอ่ะกับการนำเสนอของเรานะคะสามขาดไม่ได้เลยคือไมค์เพราะว่าถ้าไม่ใช้ไมค์เนี่ยเสียงมันจะเบาเกินไปแล้วผู้ชมของเราในบางคนเนี่ยอาจจะเขาอาจจะแบบประสิทธิภาพการได้ยินของเครื่องเครื่องมือที่เขาใช้ในการดูคลิปของเราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะคะหมอน้ำมีมีหลายมีหลายครั้งเหมือนกันที่ตอนทำช่องเนี่ยแล้วก็จากคอมเมนต์ก็บอกว่าเสียงเบาเสียงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือเราก็แล้วก็ดูคอมเมนต์โดยรวมคอมเมนต์โดยรวมบอกว่าเสียงดังชัดเจนเนาะก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่ปัญหา อุปกรณ์ของ ลูกค้าและบางคน เพราะฉะนั้นคือยังไงก็ต้องใช้ไมค์เพราะขนาดหมอน้ำใช้ไมค์ก็ยังมีปัญหานี้ที่ยังที่ยังมีบ้างนะคะที่ยังมีบ้างที่ยังไม่ตอบโจทย์กับผู้ชมเนาะเพราะนั้นไมค์นะคะทีนี้ ส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาที่เราอัดคลิปมันก็จะเป็น ในในร่มใช่ไหมเป็นในสถานที่ปิดเนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้ไมค์ที่มีสายเนี่ยอย่างนี้หมอน้ำใช้เนี่ยไมค์มีสายอันนี้นะหมอน้ำใช้ตั้งแต่อัด เริ่มอัดคลิป YouTube ครั้งแรกเนาะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอันนี้ชื่ออันนี้ยี่ห้อ Boya เอ็ม วัน นะคะ Boya เอ็ม วัน กล่องสีฟ้ากล่องประมาณแบบเท่านี้ค่ะ เอ่อตอนนั้นหมอน้ำซื้อซึ่งซึ่งตอนนั้นนะอุปกรณ์พวกนี้อุปกรณ์ไลฟ์สดอุปกรณ์ทำสื่อพวกนี้ยังน้อยมากนะคะไมค์ตอนนั้นซื้อแปดร้อยห้าสิบซึ่งปัจจุบันเนี้ย Boya เอ็ม วัน เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไมค์แบบซึ่งสายยาวมากนะสายยาวห้าเมตรเอ่อเท่าไหร่แล้วประมาณ สองถึงสามร้อย ค่ะตอนเนี้ยเออแล้วก็ถ้าทำไมไม่ทำไมไม่แนะนำให้ใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ไร้สายเพราะหมอน้ำเคยซื้อมาใช้แล้วสัญญาณมันใช้สัญญาณบลูทูธสัญญาณมันไม่เสถียรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดหรืออัดคลิปไปอ่ะมันอาจจะมีการแบบ ติดติดดับดับได้นะคะซึ่งหมอน้ำไม่ได้แบบใช้ไมค์แบบขั้นเทพเลยไงเออไว้ให้เราแบบ ไว้ให้เราแบบเอออัดคลิปเป็นจริงเป็นจังแล้วดูเป็นมืออาชีพแบบค่อยไปลงทุนแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเอาเอาแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เออ อ่ะเมื่อเราอัดคลิปแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีโปรแกรมตัดต่อคลิปซึ่ง โหเยอะมากเลยในท้องตลาดตอนนี้นะคะ เอ่อ Canva นะคะ Canva ตอนนี้ก็ตัดต่อได้แต่หมอน้ำไม่ได้ใช้ Canva ในการตัดต่อเนาะหมอน้ำใช้ Canva โปรแกรม Canva ในการทำปกคลิปวิดีโอนะคะณปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็ที่หมอน้ำใช้ก็คือ KineMaster นะคะใช้ตั้งแต่สมัย ปีที่อัดคลิปแรกๆเลยปี สองพันสิบเก้า จนถึงตอนเนี้ย คลิปที่จะต้องมีการตัดต่อเนี่ยหมอน้ำก็จะใช้อันเดิมนะคะ KineMaster คือมันใช้จนชินใช้จนเราแบบเป็นแล้วไม่อยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะเออแต่ว่า Canva ก็ทำได้แล้วก็รู้สึก CapCut ก็ทำได้นะคะเอาคลิปมาตัดต่ออะไรเงี้ยก็ทำได้ซึ่ง หมอน้ำก็ไม่ลงรายละเอียดลึกเรื่องนี้ไม่ไม่เชี่ยวชาญพอที่จะสอนกับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องไปหาความรู้นะคะซึ่งในช่อง YouTube นะคะใน Facebook มีอาจารย์หลายคนนะคะที่เป็นกูรูนะคะด้านแอปพลิเคชันต่างๆและเขามาสอนเราก็ไปเรียนรู้ได้มีทั้งสอนฟรีสอนแบบ ให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยก็เยอะแยะเลยนะคะก็ลองไปเรียนรู้ดูเนาะอ่าต่อมานะคะ เอ่อบางคนเนี่ยอาจจะแบบ ติดในเรื่องของ คิดชื่อ topic โดยเฉพาะคอนเทนต์ที่แบบทำมาแล้วเอ่อเนื้อหาที่ทำมาแล้วหลายคลิปหลายคลิปเป็นร้อยร้อยคลิปแล้วแบบเริ่มนึกไม่ออกแล้วว่าจะชื่อชื่อ topic อะไรนะคะก็ถ้าแรกๆเลยมือใหม่เนี่ยแนะนำให้ลอกการบ้าน <laughs> ลอกแบบเพื่อนบ้านเลยค่ะแบบว่าคนที่ทำเอ่อ เส้นทางเดียวกับเรานะคะอย่างเช่นแบบถ้าเป็นสายอ่านไพ่ใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องการดูดวงแบบ การอ่านไพ่เพื่อดูดวงเป็นรายวันไหมเออแล้วก็แยกออกเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสไหมหรือเออเป็นราศีหรือว่าเป็นปีนักษัตรหรือว่าจะเอาแบบ topic ความรักก็แล้วแต่เราจะตั้งชื่อก็ลอกเลียนแบบเขาไปก่อนนะคะพอสักพักนึงเนี่ยพอเราแบบเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันจะเริ่มคิดได้เองนะคะเพราะนั้นเรื่องเรื่องแบบ topic ก็ไม่ต้องน่ากังวลเพราะว่าเรามีการบ้านให้เราดูเยอะแยะเลยนะคะลองลองดูว่าเออเขาใช้ชื่อคลิปประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็มา apply เอาเอามาปรับเอาเนาะดังนั้นอ่าโอเคทีนี้ วันนี้ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวไปเนาะข้อสรุปสั้นๆของการมาคุยพูดคุยคลิปนี้ก็คือแบบ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเนาะก็เป็นกล้องมือถือเป็นไมโครโฟนเป็นขาตั้งกล้องเป็นแอปพลิเคชันนะคะแอปในการ ตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะเพื่อให้คลิปวิดีโอเรา อัปโหลดขึ้นไปนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำว่า เอ่อเวลาที่เราอัปโหลดอะไรขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดีนะคะซึ่ง เอ่อเราอยากจะเก็บวิดีโอนั้นไว้อย่างเงี้ยก็ให้หาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพวก ฮาร์ดดิสก์อะไรที่สามารถที่จะเก็บข้อมูลเราได้ยาวๆถ้าเราอยากเก็บไว้เนาะเออแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นอะไรที่เออไม่เป็นไรนะคะเป็น topic ที่ปล่อยแล้วปล่อยเลยก็ก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ความยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเป็นความยาวของคลิปวิดีโอที่ TikTok ก็ที่ TikTok นี่ตอนนี้สูงสุดก็สิบนาทีเนาะแต่ถ้าเป็น YouTube ก็คือไม่จำกัดนะคะ เอ่อถ้าเป็น Reel หมอน้ำไม่แน่ใจว่ากี่นาที ไม่แน่ใจจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้หมอน้ำยังไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอไปลง Reel ยกเว้นแต่คลิปสั้นๆสิบห้าวิอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจก็ลองไปศึกษาดูเนาะโอเคถ้าเกิดว่าใครนะคะมีข้อสงสัยในการที่จะทำ นะคะคลิปวิดีโอต่างๆนะคะเส้นทางสู่การเป็นหมอดูสายอ่านไพ่เนี่ยมีข้อสงสัยอะไรมีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามหมอน้ำใต้คลิปนี้หมอน้ำจะรวบรวมคำถามนะคะมาตอบกับทุกคนนะคะในคลิปหน้านะคะในคลิปหน้าเป็น อี พี ที่สามเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะจะได้ไม่ยาวเกินไปหวังว่า topic นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในสายอ่านไพ่นะคะน้องใหม่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ